สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับผมในช่องหากินที่เสิงสางอีกเป็นประจำครับ เช่นเคยครับมื้อนี้ออกมาหาดักปลาไหลครับ ดักไปได้หลายหลังแล้วล่ะครับ ผมออกมาสิบสามหลังครับสิบสี่ทั้งบางรันอันหนึง ผมเอาลงไปดักไปเกือบเบิดแล้วครับเหลืออยู่สองอันนี่ครับนี่ครับ สภาพหมายเป็นริมฝั่งห้วยครับ ลองเบิ่งว่าสิมีบ่แต่ก็ที่เหลือเขาบ่บูครับนี่นี่ครับมาเบิ่งนี่แหละครับ สภาพหมายเบิ่งนำกัน ผมดักไปเกือบเบิดละอ่ามันเป็นปลาริมห้วยครับนี่นี่ห้อยเขาด้วยครับนี่เห็นบ่เป็นแหวกๆนะห้อยเขามาใส่เบ็ดครับ ถามคนเจ้าของพื้นที่เขาแถวนี้เขาบอกว่าไอ้มีคนมาใส่เบ็ดนอนคืนอยู่สองคืนครับบ้านหนองใหญ่ผมก็ไม่รู้ว่าเหลือเขาบ่บ่เขามานอนใส่คักปานนี้ที่แรกว่าสิท้ายแล้วครับแต่ว่าฟ้ามันหึมหำหึมหำฝนก็สิตกน้ำผมก็เลยบ่ได้ถ่ายพอดีว่าจังใดก็บอกพี่น้องก่อนเถอะว่าเปิดคลิปไปซะก่อนเอาเลยครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนนะครับเนี่ยสภาพหมายเป็นจะใส่รอบดักปลาคอมากเลยเดี๋ยวมีโอกาสได้สิมาหาดักปลาช่อนแถวนี้ครับโอเคครับฝนก็พอแปะพอแปะแล้วนะย่อยเม็ดละเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ให้มันแล้วกันครับเหลือสองหลังนี่แล้วมื้ออื่นเช้าค่อยมายามน้ำกันครับพี่น้องไปครับ ครับพ่อแม่พี่น้องเช้าละมายามตุ่มกันครับมาเบิ่งดูว่าเฮาสิได้จักโตบ่สิมีเหลือรอดจากอันนั้นบ่รอดจากที่เขาใส่ไอ้เบ็ดบ่หรือสิได้จักโตแต่ผมสิใส่ทิ้งไว้สองมื้อเลยนะครับมื้อนี้สิมาเบิ่งมากู้มามายามซื่อครับยามเสร็จแล้วพรุ่งนี้ค่อยมานั่นค่อยมากู้กลับครับนี่หม้องนี้หลังหนึ่งนี่นี่ครับนี่แต่เดี๋ยวไปเบิ่งหลังแรกทั้งพุ่นก่อนครับหลังนี้เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเบิ่งหลังแรกทั้งนี้ก่อนสิเป็นจั่งใดน้ำขึ้นเด้นี่อืมน้ำขึ้นครับฝนตกเมื่อวานนี่ใส่เสร็จปุ๊บฝนตกปั๊บเลย ตกแห้งซะด้วยนะเป็นจั่งใดหลังแรก เป็นแต่มีบ่นะครับมาดูเป็นแต่มีหรือเปล่า โอ้ยลูกปลาไหลหน่อยครับโอ้ยห้อยก็ใส่จนมุนเลยนะครับใส่นี่ใส่ทิ้งไว้ก่อนปลาไหลหน่อยใส่ทิ้งไว้ก่อนให้มันอยู่กินเหยื่ออยู่นี่ละครับเดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปน้ำกัน นะครับเบื้องหลังนี้ด้วย เราหันปลาไหลหน่อยนิดเดียวนึง ตัวหน่อยโพด เบื้องหลังนี้ด้วยน้ำเกือบท่วม มีตัวเหลือบ่ เหลือครับ หน่อยให้กัน แต่ก็ใหญ่ก็ ตัวหันอยู่ ปลาไหลน้อย มีตัวเหลืออยู่ครับเนี่ย หมานมาแล้วครับ ครับเอาใส่ถุงก่อน กระดักไปขึ้น ครับหลังต่อไป เห็นละ ใส่แบบไหนวะ ใส่เองหรือเองหรือเปล่าเนี่ย อ๋อนี่ โอ้ ตาให้ตา ใส่เองลืมเองครับ <laughs> เดี๋ยวจะมีบ่ ตึงตึงชึงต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 ึง มีครับปลาไหลหน่อยอีกแล้วครับ ตัวผู้ใหญ่ครับ แต่ที่หลอดตา อันนี้มาเลย นะครับไปเรื่องหลังต่อไปดีกว่า นะครับ เบื้องหลังนี้ดู แม่นบ่วะ แม่นครับ หลังน้อยๆนี่เป็นยังไงโอ้แน่นแท้ โอ้แน่นขี้ดินครับ ขี้ดินเต็มเลย โอ้ ผู้ใดตัดต้นไม้ คักแท้ เป็นดินทราย ทำพ่อแมน มันแน่น ใส่ไปขึ้นครับ เบิ่งพรุ่งนี้ ก่อนมาเก็บกลับครับ พรุ่งนี้เราค่อยมากู้กลับคืน มาดูหลังนี้สิ เป็นตะมีไหม เป็นตะมีไหม น้ำลึกนะครับเธอนี่ ผมเลยอาศัย เกาะขอบฟังแต่เอา เออ ปลาไหลหน่อยอีกแล้ว หน่อยก็หน่อยโพดครับ โอ้ยหน่อยก็หน่อยครับ บดปานนั้นบ่ปลาไหลนี่ ครับเดี๋ยวใส่ทิ้งไว้ก่อน ครับมาเบิ่งหลังนี้ดู จะตะคือบ่ เจอแต่ปลาไหลใส่ใส่เดือนนะรวด ก่อเบ็ดปลาคอแห้งได้เลยรุ่นน่ะ หน่อยโพด เออจึงจึงบ่มีครับ อันนี้ก็เงียบอีกแล้ว ใส่ขึ้นครับ เป็นยังไง มีแต่ปลาไหลใส่ใส่เดือน อันนี้ก็ใส่ไปก่อน เรียกมือ มืออื่น ความมันหยามมันครับโอ้ปลา ปลาตีครับ ตีรอฟังครับ เป็นจะใส่รอบครับ นี่อย่างนี้ดู นี่แต่ได้ลุ่นบ่เบา ปลาท่านนี่หลายนะครับ แต่บ่รู้ว่าสิเหลือบ่ จะเป็นตาได้ลุ้นจักหลังบ่พอเป็นตาได้ขัวไหม เอ้ย อ๋อพอได้อยู่ครับนี่ ตัวซ้ำนิ้วมือครับบ่ใหญ่หลายดอก มีแต่ปลาไหลน้อยครับน้อยอยู่ พอได้ครับ ใส่ถุง เอาใส่ถุงครับใส่ถุง ถือกล่องฝั่งหนึ่ง ครับเดี๋ยว ใส่ถุงก่อน มาครับหลังนี้เบิ่งดู โอ้คือโผล่ให้เขาเห็นง่ายแท้ อืมไปผ่านไปผ่านมานี่เห็นเลยเด้เนี่ย จึงจึงจึงมีแต่มีให้ดู มีครับ โอ้ใส่ได้อยู่ พอให้ขัวครับ ตัวเดียว มันบ่ค่อยเหลือเขานะครับ เอาใส่ถุงก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง หน้าผักกระแยงครับ บ่แม่นหน้าเขาด้วยนี่ ผักกระแยงครับบ้านนี้เอิ้นผักอีออม มันบ่ค่อยเหลือเขาครับตอนนี้เพราะว่าเขามาใส่เบ็ดหลายเหลือเกิน กระเทิดมาใส่เลยก็เลยใส่เลยครับมาแล้วก็เลยใส่เลย มองดูหลังนี้เป็นยังไง มันจะมีตัวให้บ่ บ่ครับเงียบ มาเดี๋ยวไปหลังต่อไป บ่ค่อยเหลือเลย คนหากินหลายครับ สภาพมันเหมาะครับ คนก็หากินหลาย ทางว่าครับหมานไปหมานมัน ได้ก็ได้บ่ได้ก็คือบ่ได้ อืม เป็นไงนอกหลังนี่ มีตัวไหมไม่มีครับ บ่มีอีกแล้ว บ่มีก็คือบ่มีครับ หลังไม่ไล่ ครับเบื้องหลังนี้ เป็นบางลันครับ พวน กบป่ะ มีกบหน่อยอยู่นี่แหละตัวหนึ่ง เบื้องบางลันด้วยครับเป็นยังไง จะมีตัวเขาไหมบางลันเนี่ย มีตัวไหม บ่มีครับ บางลันก็เงียบ ปกตินี่ ถ้ามีตัวนี่ คุบขับคุบขับเลยเด้เนี่ย อันนี้บ่มีครับ บ่มีก็ไปหลังก็ไปครับ ครับหลังนี้ดู เป็นแต่เหลือหลอดครับบ่ โอ้คืออยู่ครับหลังนี่ สองแต้ม สองแต้มครับปลาไหล ตกว่าสวยๆครับ เอาใส่ถุงครับ หลังนี้ครับหลังต่อไป หลังต่อไปครับหลังต่อไปมันจะมีบ่ มีครับ สองตัวอยู่ครับ สองตัวสองตัว ใส่กำลังพอขวแล้วครับผมถึงเอา หน่อยก่อนหลายก็บอกเอากัน ไปเอาใส่ถุงไว้ นะครับได้มาแล้ว เอาครับเบื้องหลังสุดท้ายทั้งกัน คือบุ หลังสุดท้ายก็ได้ มาชมกันหน่อย ใส่ไปคือแท้ หลังสุดท้ายเงียบครับ เงียบมิด เงียบมิดซีรีเลย แบบอื่นครับเก็บกลับครับ วันนี้ใส่ทิ้งไว้เบิดมือแล้วก็อีกคืนนึงครับ พรุ่งนี้ค่อยเก็บกลับ เดี๋ยวนี้นี่ หนามาหาดักปลาคอเด้ ตกเบ็ดแน่ดักปลาแน่ โอเคครับ ยอด วันนี้ได้ส่ำนี้แล้วครับนี่ พอได้ขัวครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครับในช่องหากินถิ่นเสิงสางครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง